หกเจ็ดแปด อันนี้เราเขียนเกินเกินไปเลย อันนี้เราต้อง ชื่อเราก็จะเขียนใหม่ด้วยนะ เราจะลบตรงนี้ออก ชึบ ชึบ แล้วก็เขียน
พี่รู้แล้วเรื่องพ่อแม่ของพึ่ง
ทุกคน ให้นี่เราจะมาสมัคร Roblox กันนะครับ
ไปที่โรงเรียน ตั้งใจจะไปขอโทษพี่ผาด
จริงแล้วเราเคยเล่น Roblox มาแต่ว่าอันนี้เราลบเราลบใหม่กด
พ่อ ก็สายเกินไปซะแล้ว
สมัครบัญชีผู้ใช้นะ เข้าไปเลยสมัครบัญชีผู้ใช้นะทุกคน
ยังไม่สายไปหรอคะพี่เผา พึ่งเชื่อว่าพ่อกับแม่
กดไปที่เขาว่า วันที่ เราจะไม่ให้ดูวันที่นะ
ทำไมอะ
เหรอคะ
ให้ทุกคนกดไปที่
ว่างๆพึ่งจะได้พาพวกพี่แคทไปเยี่ยม
อย่า
พี่รับราชการอยู่ชายแดน
อะไรอะอย่า
อย่าไปเลย
ตั้งชื่อ
มันอันตราย
อย่าเขาเขียนอย่าอะไรเนี่ยแหละทุกคนใช่ไหม
งั้นขอเบอร์มือถือพี่เผาได้ไหมคะ
เอาเบอร์พึ่งมาให้พี่ดีกว่า
มาตั้งชื่อกันเลย
ถ้าอย่างนั้น
เราจะเขียนชื่อที่ตัวเองชอบไปเลยนะ
พี่จะโทรไปหา
นี่ พี่เผายังโกรธพ่อผู้ใหญ่อยู่เหรอคะ
พี่ไม่เคยโกรธพี่ผาด พ่อของพึ่ง ผู้มีพระคุณของพี่
เลขแล้วดิ
แล้วทำไมพี่เผาต้องทำหมางเมินกับพึ่งแบบนี้ด้วยล่ะคะ
เพราะงานของพี่เต็มไปด้วยอันตราย ขืนพึ่งอยู่ใกล้ๆพี่
เราก็จะเขียน
อาจจะได้รับอันตรายไปด้วย
แล้วมันเจ็บปวด
หวังว่าเรื่องที่เราเจอกัน
แล้วก็เขียนตัวอีกนะแล้วก็เขียน
พึ่งจะไม่บอกพวกพี่แค พี่อยาก ให้พึ่งปิดเป็นความลับ
x x e r อันนี้ชื่อเราเอง
เพราะมันมีผลต่อหน้าที่การงานของพี่
ไม่ได้เขาไม่ให้
ได้ไหมพึ่ง
e r
พี่เผาขอ
ต้องเอาตัวเลขด้วยเขาบอก
ทำไมพึ่งจะทำให้ไม่ได้ล่ะคะ
หนึ่ง
พึ่งจะทำเป็นว่า ไม่รู้จักกับพี่เผา พอใจหรือยังคะ
เห็นไหมบอกแล้วให้
ขอบใจมาก
อ่ะให้แล้ว มา
ถ้าอย่างนั้นพี่ขอตัวนะ
อย่างน้อยอักขระแปดตัวคือ
ก็คือรหัส
หน้าที่เราต้องเขียนเองใช่ไหม
ต้องเป็นตัวเลข
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด อ่าเราเป็นผู้ชาย
รอมันให้ก่อนดิ
กด สมัครบัญชีผู้ใช้นะ
ยังยังยังเขายังไม่ให้ มันสีจางขนาดเนี้ย หายแล้วหายแล้ว
กดสมัครบัญชีผู้ใช้ไปกดเลยปิ้ว
ร้านมันสีเข้มอย่างเงี้ย
นี่กดเลยมันก็จะให้รอนะทุกคน
คุณเพิ่งรู้จักกับผู้กองเผ่าไทยได้ยังไงเหรอคะ
รอไปเลย
แค่
รอไปเรื่อยๆนะทุกคน
ไม่รู้คุณกฤษเขาเป็นอะไรของเขานะคะ งอนตุ๊บป่องตุ๊บป่อง
ทุกคนเขาไม่ให้อ่ะทำไงดี ต้องเป็นรหัส ก็เขียนนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด อันนี้เราเขียนเกินเกินไปเลย อันนี้เราต้อง ชื่อเราก็จะเขียนใหม่ด้วยนะ เราจะลบตรงนี้ออก ชึบ ชึบ แล้วก็เขียน ใหญ่แล้วค่อย มางงนี้ พิมพ์เล็ก นี่ เสร็จยังเอ่ย รอจนกว่าตรงนี้จะเป็นสีเขียวเข้ม กดไปเหมือนเดิมตรงนี้แล้วนะครับ คนเมื่อไหร่มันจะได้อะ กดไปที่ไอ้คำว่าสมัครบัญชีผู้ใช้เลย สมัครว่าสมัครได้ ขอให้สมัครได้เถอะทุกคน มันก็จะขึ้นมาหน้าแรกของ Roblox กันนะครับ
โอ้เก่งเว้ย
ขึ้นมานะคะ
กินได้อีก
ไปรอ อันนี้ไม่ต้องรอนะอันนี้ bye bye นะครับ bye bye ทุกคน
นอนนอนนอน
bye นะ bye bye